หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะคู่นี้ โอ้เรือหลวงหลายๆคนเห็นผลงานผ่านหน้าจอ SMM TV ไปแล้ว ในศึก เอส เอ็ม เอ็ม เจ้ามวยไทยครับ
ชกประจำเลยนะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ใช่ก็เตะคู่ต่อสู้น็อกไปอ่ะ
ครับ
วันนั้นนี่หลายๆคนคงจะจำได้ ส่วนคนนี้ครับสูงยาวเข่าดีครับเมืองฟ้าเล็ก โอ้โหรูปร่างช่วงชกนี่น้ำเงินนี่ มาดูดีเลยครับเป็นมวยเข่านะครับ ส่วนเรือหลวงนี่มวยฝีมือ
มาดูสามฟอร์มหลังกันบ้างครับทางด้านมุมแดงครับเรือหลวงเนี่ยมีแพ้คะแนนให้กับแลมบองลีซอการค้าแพ้คะแนนภูล่าเอกบางไทรแล้วก็ฟอร์มล่าสุดครับชนะน็อกซุปเปอร์บอยแดงเขาทรายยกที่สอง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะฟอร์มล่าสุดเนี่ย
ครับ
ส่วนทางด้านเมืองฟ้าเล็กครับสามฟอร์มหลังนี่แกดีเหลือเกินมีชนะน็อกเดชพิทักษ์สปลกระบี่ยกสามนะครับแล้วก็มาชนะน็อกเก่งศักดิ์เดชายกสามส่วนไฟล่าสุดครับชนะคะแนนยอดปัตตภีสอศิริลักษณ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ฟอร์มล่าสุดของมุมน้ำเงินเนี่ยแหม สดจากไร่เลยครับ
ครับ
ถ้าเป็นปลานี่ก็เหงือกแดงเลยนะ สดจริงๆรูปร่างช่วงชกดูว่าทางด้านเมืองฟ้าเล็กจะได้เปรียบครับ สูงยาวเข่าดี
เป็นมวยเข่าครับ ต้องดูเรือหลวงแกนี่เป็นมวยอาวุธหนักนะครับซ้อมอยู่ ที่สัตหีบ
ครับ
พรชัยทองโบราณนี่ดูแลอยู่ครับ
เป็นมวยจังหวะฉาบฉวยดีแข้งซ้ายหนักครับหมัดต่อยได้ครับสำหรับทางด้านเรือหลวง
นี่ครับแข้งซ้าย เน้นๆเลย สถานการณ์สองยกนี่เสมอเมืองฟ้าเล็กครับอย่างคู่ขี้
เป็นทางด้านเมืองฟ้าเล็กเนี่ยที่เปิดเกมเดินเข้าหาเลยครับ
ครับ
แต่แกเดินช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือหลวงแกมีซ้ายครับดูครับต่อยซ้ายเตะซ้ายกันยากครับอาวุธหลากหลาย
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับร้อยตำรวจเอก สัญญารัตนไพวงศ์ เอาดูวงใน เอาละครับเรือหลวงมีสู้ครับ เป็นมวยฝีมือนะแต่ว่าวันนี้เมืองฟ้าเล็กต้องชวนทะเลาะให้ได้ครับ
พยายามจะเดินเข้ามาใกล้ๆครับเมืองฟ้าเล็ก นี่ครับเดินเข้ามาเดินเข้ามาต้องมีอาวุธนำนะครับทื่อๆไม่ได้ครับ เรือหลวงนี่แกรออยู่แล้วครับดูครับซ้ายโอ้โหจังหวะตวัดขึ้นเนี่ยไวมากครับ
ครับ
แข้งซ้ายของเรือหลวงดูครับ เจาะเข้าไปที่ขาแล้วก็ ข้างบนด้วย เดินเข้ามาครับเมืองฟ้าเล็กโดนลำตัวเข้าไปบิด ยังไม่ล้มครับ
ถอยมาตั้งหลักก่อนโอ้โหแข้งขวาครับซ้ายอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เน้นฝีมือ เรือหลวงกลับมาชกไฟล่าสุดที่ทำผลงานดีครับติดตาแฟนมวยวันนี้กลับมาเวทีมาตรฐานแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่ไม่ไม่ปะทะในครับโอ้โห โดนซ้ายอีกแล้วครับเมืองฟ้าเล็ก
จะเดินเข้าไปทำครับต้องลงทุนนิดหนึ่ง ฝ่าดงแข้งไปให้ได้ครับมาวงในแหมทางด้านเรือหลวงแกล็อกหนีบไว้เลยครับดูครับจังหวะล็อกคอ โอ้โห แล้วขาแกก็ค้ำไว้อีก ตีไม่ได้เลยครับเมืองฟ้าเล็ก
แยกออกมาครับ ซ้ายยาวๆนี่เป็นสไตล์ของเจ้าเรือหลวงเลยครับ เตะซ้าย ค่อนข้างจะแม่นนะแข้งแต่เมืองฟ้าเล็กนี่ทนครับ เอาขวาคอได้แล้วของชอบของชอบ โอ้โหมาแล้วครับคุณออสครับ
เอาละครับถ้าวงในเนี่ยเมืองฟ้าเล็กได้เปรียบแน่นอนครับสูงยาวเข่าตีเจ็บครับ เสียไปทีหนึ่ง เรือหลวงแก้ยังไงครับเจอล็อกเจอรัดแบบนี้
หมดยกที่สามไปแล้วครับสถานการณ์นี่ยังคู่ขี้ อยู่ที่ทางด้านเมืองฟ้าเล็กครับเสมอเมืองฟ้าเล็กนะ นี่ครับพี่พรชัยทองบุราณนะเสื้อเขียวๆเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ต้องมาเทรนอย่างดีเลย รูปเกมเนี่ยยังทันกันอยู่ครับ มาดูครับยกที่สี่
เดินต่อครับเมืองฟ้าเล็กจะไปยืนคุยยืนจ้องหน้าจ้องตาไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าอยู่วงนอกนี่เป็นเป้าแข้งซ้ายของเรือหลวงเลยครับดูครับแข้งแต่ละทีเอาเดินเข้ามา แข้งขวาครับยุบไม่ยุบครับ จะหนีได้มากน้อยแค่ไหนครับเรือหลวง แต่หนีนี่ไม่ได้หนีอย่างเดียวครับมีอาวุธมาตลอดดูครับแข้งซ้าย มีเข่าด้วยเข้าออกไวครับ เอาขวาเข้าไปบิดล้มลงไปเอาแล้วครับ เสียหลักไปเหมือนกัน
ขยับเข้าหาครับเมืองฟ้าเล็กมีแข้งนำนะยกนี้แก้เกมมาแล้วครับ วงในยัดขวา เมืองฟ้าเล็ก ชวนทะเลาะครับชวนทะเลาะใน ตีกันไม่ถนัดก็ต้องแยกออกมาครับ
ยังเดินอยู่ครับ ความพยายามนี่ให้เต็มสิบครับสำหรับเมืองฟ้าเล็กนี่ครับเตะขวาต่อยหมัดด้วยเอ้าโดนซ้ายขึ้นไป
เอ้า <laughs> จังหวะนี้หน้าหงายเลยครับ
นี่แหละครับเข้าไปมั่วซั่วไม่ได้ครับกาดต้องแน่นครับ เดินอยู่
แต่ต้องดูว่าเรือหลวงก็ถอยอย่างนี้จะหมดแรงหรือเปล่า ก็โดนบทหนักๆเนี่ยคุณน็อต
แต่เมืองฟ้าเล็กนี่แกไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการถอดใจเลยครับ
เป็นประเภททนทายาทก็เอาศอกอีกอือหือ
เลยครับเกมเดือดแล้วต่างฝ่ายต่างออกอาวุธเข้าใส่ครับแข้งขวา เอาซ้ายอีกทีหนึ่งโดนดักด้วยเข่าครับ เดินไวไม่สนใจครับอยู่เหนือความเจ็บปวดครับเมืองฟ้าเล็ก เสียบซ้ายอีกทีขวาอีกเอาละครับโดนเข้าไป จะยุบหรือเปล่าครับเรือหลวง และช่วงหลังๆเนี่ยเมืองฟ้าเล็กสดมากครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้ไม่เป็นครับ
ครับ โอ้แล้วก็เททิ้ง นี่นะมวยตัวเล็กแต่รูปเกมของเรือหลวงก็ถือว่าแก้มาดีนะไม่ปะทะในครับแต่ว่าพละกำลังการออกอาวุธออกไปเนี่ยทำแล้วเมืองฟ้าเล็กไม่เจ็บครับ
เอาขวางหน้าไว้ ไม่สนใจครับตีไว้ก่อน ตีหลังเลยครับ กรรมการแยกออกมา เดินต่อครับมีซ้ายเตะขวาหลุดไป โอ้อาวุธแกจุกจิกครับเรือหลวงนี่ครับมีแข้งส่งท้ายก่อนหมดยกที่สี่
ครับ
อาวุธหลากหลายครับ พี่เลี้ยงต้องนวดเฟ้นเป็นการใหญ่เลยเพราะว่ารับแข้งมาเยอะเหมือนกันครับเมืองฟ้าเล็ก
เอาละครับ ต้องบอกเลยครับตอนนี้สถานการณ์ไปไกลครับ เมืองฟ้าเล็กได้เปรียบนี่ ยี่สิบช่วงตัวครับคุณน็อต เดินนะเมืองฟ้าเล็กเอาชัวร์
ถ้าถอยอาจจะชกไม่เป็นไง ฝึกมาแต่เดินอย่างเดียวครับเมืองฟ้าเล็ก แต่เรือหลวงแกก็ยังไม่เดินครับ ยังรออยู่ครับถ้าใช้จังหวะสองแล้วเป็นรองขนาดนี้นี่ชนะยากครับ เอาซ้ายยัดเข้าไปอีก เดินขู่เลยครับเรือหลวง เอาเมืองฟ้าเล็กขออภัยครับ เรือหลวงก็ยังตั้งรับอยู่มีดักเข่าขวาครับ แต่ถอยแล้วออกอาวุธเนี่ยมันก็ดูว่าไม่ค่อยชัดเจน
ครับ
ส่วนเมืองฟ้าเล็กนี่แกเดินตลอด เอาขยับเตะซ้ายอีก โอ้โห ทรงมวยเป็นเป็นแบบนี้แหละครับเรือหลวง ถ้าพอเป็นรองแล้วเนี่ยจะกลับมายากนะ เอาดันเข้าไปอีก พละกำลังเรี่ยวแรงนี่ไม่รู้เอามาจากไหนครับเมืองฟ้าเล็ก เดินได้ตลอดห้ายกครับ ขนาดได้เปรียบเยอะขนาดนี้แล้วยังเดินเลยครับ
ครับ นี่ครับเต้นไปแล้วครับ สารภาพครับเรือหลวง ก้มหน้าก้มตาเลยครับ คือพอจังหวะถอยถอยจริงนะคุณน็อตแต่ว่าเมืองฟ้าเล็กเดินบทตลอด
ครับ รอระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นอย่างเดียวครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก้มหน้าก้มตาเลยครับเรือหลวง
ครับ นี่ครับเต้นไปรอบแล้วครับรอระฆังยกท้ายเท่านั้นครับตอนนี้
ฟอร์มต้องบอกว่าสดมากๆเลยครับสำหรับมุมน้ำเงิน ชนะติดต่อกันมาเยอะเลยครับ ขยับเข้ามาอีกหน่อยนึงครับเรือหลวง อีกสักเฮือกไหม หรือจะพอแล้ว ดูจากระบบการหายใจน่าจะพอแล้วครับ หายใจทางปากแล้วครับสำหรับเรือหลวง เต้นอย่างเดียวแล้วครับ ก็ถือว่าทำอย่างเต็มที่แล้วครับ สำหรับเรือหลวงนาวีอันดามัน แต่วันนี้เจอความใหญ่ของเมืองฟ้าเล็กครับไม่ยุบเลยครับ เตะไปเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
แต่แกไม่สะเทือน
เอาละหมดยกสุดท้ายแล้วครับ เรือหลวงก็สารภาพแม่สิทธิ์ปากพนัง ขึ้นมาแล้วครับของพวงมาลัยซะหน่อยครับร้อยตำรวจเอกสัญญารวบรวมคะแนนชูมือให้กับทางด้านเมืองฟ้าเล็ก ป.เพชรศิริครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเรือหลวงนาวีอันดามัน